สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้เรามาเจอ การ ส่งน้อง ทำงานอีกแล้วอีกหนึ่งวัน เดินมาเล่นเฉยๆ ไอมาส่งทาง รถขอยังบ่หยุดอีกว่ะ อุ้ย
อุ้ย หนูว่าสิไปกินน้ำอยู่หม้องพี่กุ้งหนูขายแลน
บ่กินกินโนนี่เลย
บ่จะไปกินอยู่เซเว่น
อ๋อนึกว่ากินอยู่หม้องนี้เลย
บ่ล่ะ
บ่ ตกใจกินอยู่นี่เลย
บ๊ายบายเด็กน้อยขี้ดื้อ
ถ้าสิกินอยู่นี่ก็เอาอันสายยางมาดูดน้ำ
<laughs> พี่กุ้งกินข้าวแล้วยัง
ยังครับ ตอนนี้จะ
อาบน้ำยัง
เรียบร้อยหมดแล้ว
รอเลยไปขึ้นรถกันนะพี่กุ้งบ๊ายบาย
รอเลย ไปเลยจ้า คันไหนวะ คันนี้ตัว เพื่อ เพื่อ ถ่ายเจ้าของอย่างเดียวจ้าตอนนี้ อยากได้ตุ๊กตาหน้ารถเด้
จอดแน่ <laughs> แล้วก็แกล้งเอาเด้
ข้าสิปานนั้นก็บ่อยไปเองโลด
ช่วยขอยไปเองเลยจะสิเฮ็ดฟัง
เออก็สิปานนี้บ่อยไปเองโลด
แต่ว่าดีๆเป็นจอดผลนะ
จะเอาตัวเนี้ย
ครับ
จะเอาตัวเนี้ย
ตัวไหนครับ โอ้ยบอกคือเนาะ
เอา
พี่กุ้งแบกอยู่นะ ถ้าจะเอาตัวนี้แล้วอ่ะ
ไปแล้วค่ะ ส่วนเวทีก็กำลังเก็บกำลัง กำอยู่ ส่งน้องบอมน้องแบมน้องบวม ไอมาส่งทาง ไปแล้วครับไปแล้ว คันแรกไปแล้วครับไปแล้ว เก็บเวค่ะเก็บเวไม่เสร็จเลย อันนี้ถึงเวลานอนหลับพักผ่อนของเด็กๆแล้ว พร้อมนะฮะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นรถ air conditioner นะฮะ air condition แต่ว่า เปิดได้ แอร์เปิดยาก อ้ายมาส่งทาง อยากลองเด้อ้ายมาส่งทางลองบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย โอ้คันหู เอา ผู้หนึ่งก็ออกข้างนี้ผู้หนึ่งออกข้างนี้วะ พร้อมออกเดินทางได้ รออีกสองคันนะคะ มื้อนี้ต้องกราบขออภัยพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนมาสองคืน ก็เลยแบบว่า เนาะ ไม่ได้ถ่ายของถ่ายคลิปอะไรให้ดู ต้องกราบขออภัยด้วยเด้อ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวสอดจะไปถ่ายให้แล้วจ้ะเพราะว่านอนพักผ่อนเต็มที่แล้วสองวัน กับชดเชยหนึ่งวันก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ อ๋อก็จะเจอ เจอ เจอ เจอกันเย็นนี้ อ้ายมาส่งทาง เหม็น บ่ซักก็เนี่ย เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เป็นกำลังใจสู้ๆถ้า ถ้าจะดีกว่านี้ก็คือกำลังใจสละห้าสิบบาท คำว่ากำลังใจอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เขาต้องมีค่าก๋วยเตี๋ยว รอรถซอออกค่ะ อ่าเอาขึ้นมาได้แล้ว เก่งจัง พื้นที่กว้างขวางของมากๆ สภาพหลังเต้ยลาเสร็จ เขาจะไปทางไหนมึงนู้นนะ ไปบอกผัวกูขยับรถออกดู ถอยแล้วค่ะถอยถอยถอย วิทย์บอ วิทย์บอ วิทย์ โอเค ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย มาส่งทางส่งน้อง ฮะ ฮะ โอ้ยก็จะซื้อวางอะไรเนาะ เอาขึ้นเร็วๆ เออเออ บอกให้เปลี่ยนเกลือไปเป็นเกลือขีบ ขึ้นหน้ารถแล้วค่ะ เตรียมพร้อม ออกเดินทางได้ เท่าเท่าเท่า หวังว่าสิบ
มันจะไปกินอเมซอน
แม่งกี่เบียร์เท่าไหร่เขาอีกถึงพยุดไว้ใช่
เรามาทางนี้เราบอก
ฮะ
เรามาเรามาทางนี้
โอ้ยไปทางไหนก็ได้คือเก่าหั่นละ
มาเลยสาม
เออสิกลับทางนี้ไหม อันนี้บ่ได้ว่าเพื่อนว่าโตเด้อครับ คือ บ่กล้าไปทางอื่นย่านหนักกว่าเก่า ไอ้นั่นละว่าไปทางนี้บ่เกี่ยงไปได้แม่นอยู่ครับ ผมถามคืนว่าเกี่ยงรถยังครับ ผมรถหกล้อเด้ ผมเห็นแล้วครับทางมาผมรู้จักหลุมเลยไหม คันบ่รู้จักหลุมผมบ่ว่าดอก โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้เก็บไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ของท่านกับข้าวหนึ่งเมตรของซ้อกุ้ง ช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะ ด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะ เราไม่ โกงกันนะคะ อย่าลืมล่ะ อยากเห็นคลิปอะไรเด็ดๆดีๆ คลิปคอนวอยแก้ผ้าจะได้เจอเลยนะคะ วันสองวันนี้แหละ
มาท่าน หัวหลานมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
เจ้าเขาได้
ฮะ
บอกว่าลั่นมันจะไปกระโดดลงรถใหญ่
พูดอะไร
ที่มีหัวคน